สวัสดีครับสำหรับท่านใดที่ใช้ ตัว iPhone นะครับแล้วมีความจุน้อยๆใช้ไปนานๆแล้วมันก็จะเกิดว่าความจุของเราใกล้เต็มนะครับ วิธีการนะครับช่วยเพิ่มความจุในเครื่องนะครับหรือการเรียกคืนความจุในเครื่องกลับมานะครับวิธีการของผมนะครับก็คือเข้าไปดูตรงนี้ก่อนเช็คความจุก่อนนะครับไปที่ การตั้งค่าครับผมนะฮะแล้วก็ เลื่อนมานะครับข้างล่างนี่นะครับมาถึงเมนูทั่วไปนะครับ จากนั้นก็เลื่อนลงมาจนถึงเมนูพื้นที่จัดเก็บข้อมูลนะครับของ iPhone เลือกไปทีนี้ก็จะบอกว่าความจุของ iPhone มีเท่าไหร่ สำหรับเครื่องนี้เป็นหกสิบสี่กิกนะครับใช้ไปแล้วสามสิบเจ็ดเห็นไหมครับมีรูปภาพอยู่นะครับนี่รูปภาพใช้ไป สิบห้าจุดหกสอง กิกะไบต์เลยนะครับในที่นี้ก็ถ้าโหลดลงเครื่องได้นะครับแล้วก็ลบรูปใน iPhone ออกก็จะทำให้มีพื้นที่ว่างถึงสิบห้ากิกเลยนะครับในที่นี้ผมจะมาแนะนำสองตัวนี้ครับสำหรับ YouTube กับ Line นะครับ เจ้าตัว YouTube กับ Line เนี่ยมันจะเก็บ Data ก็คือพวกที่เราเคยดูหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับ วิธีการนะครับที่จะแนะนำก็คือให้ลบแอปทิ้งเลยนะครับแล้วโหลดกลับมาใหม่นะครับสำหรับ YouTube เนี่ยไม่ยากเพราะไม่มีใครใช้ Account อะไรมากมายอยู่แล้วไม่มีข้อมูลอะไรมากมายนะครับ นี่นะครับเอกสารที่เก็บไว้ สิบเอ็ดจุดห้า กิกะไบต์นะครับลบทิ้งเลยครับผม อ่าไปดูข้างบนนะครับ พื้นที่ใช้ไปสามสิบเจ็ดนะครับเดี๋ยวจะดูว่านี่เหลือกลับมายี่สิบเก้าแล้วนะครับมันจะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆเนี่ยครับได้พื้นที่คืนมาแล้วครับ นี่นะครับเหลือยี่สิบหกแล้วนะครับจากสามสิบเจ็ดนี่ได้กลับมาเกือบสิบกิกแล้วนะ ต่อไปนะครับ Line ครับผม ลบเลยครับผมเนี่ยฮะใช้ไป หนึ่งจุดสอง กิกนะครับผมลบแอปเลยครับ พัว ปึ๊บ ใช้ไปเท่าไหร่ครับนี่โอ้โห หายไปเยอะมากครับคุณผู้ชมฮะ นี่ฮะมันจะเริ่มคำนวณใหม่นะครับ อ่าทีนี้จากนั้นเราก็กลับไปครับสำหรับ Line นะครับก็คือไปที่ App Store ครับแล้วก็ไปโหลดมาใหม่นะครับผม App Store นะครับ รับ กดโหลดมาใหม่ให้เรียบร้อยนะครับแล้วเดี๋ยวการตั้งค่านะครับก็ จะใช้ รูปแบบเดิมเลยนะครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็โหลดแอป กลับมาเรียบร้อยแล้วนะครับ Line กับ YouTube ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าความจุจะกลับมาเท่าไหร่นะครับผมอ่าตอนนี้ ความจุที่ใช้ไปนะครับผมยี่สิบห้ากิกจากสามสิบเจ็ดนะครับอ่า แล้วก็เนี่ยครับ Line ใช้เหลือแค่สองร้อยกว่าเมกเองนะครับแล้วก็ YouTube YouTube เหลือสองร้อยกว่าเมกจากเมื่อกี้หลายกิกอยู่เหมือนกันนะครับทีนี้ เวลาที่เรา ลบแอป Line ไปแล้วนะครับแล้วเราก็จะเริ่มใหม่นะครับไม่ต้องกังวลนะครับก็คือ ผู้ติดต่อนะครับแล้วก็แชทต่างๆนะครับก็จะกลับมาอยู่เหมือนเดิมนะครับ เราก็ register เข้าไปใช้เบอร์โทรศัพท์เราเหมือนเดิมนะครับ โอเค นี่นะครับ กลุ่มก็จะเข้ามาอยู่เหมือนเดิมนะครับ กลุ่มเหมือนเดิม เพื่อนกลับมาเหมือนเดิมนะครับผม ไม่มีอะไรหาย แชทต่างๆที่เราเคยแชทไว้นะครับ ก็จะเก็บไว้ กลับมา ระยะหนึ่งนะครับ ไม่ได้กลับมาทั้งหมดนะครับ ที่มันอยู่บนเซิร์ฟเวอร์ก็จะกลับมานะครับผม เพื่อนเริ่มเข้ามาแล้วครับ พันกว่าแล้วนะครับผม นี่แล้วก็แชท จะเริ่มกลับมา นะครับ ก็จะประหยัดพื้นที่ กลับมาได้เยอะเลยนะครับ นี่ สำหรับของใครที่ความจุน้อยๆนะครับ ก็ ถ้ามันใกล้จะเต็มแล้วก็ลบแอป Line นะครับ ที่ผมแนะนำก็จะมาดูตรงนี้แหละนะครับ ว่ามีแอปอะไรที่ใช้ไปเยอะๆบ้างนะครับ ก็ลบแล้วโหลดใหม่ดูนะครับ อย่างเช่น Facebook อะไรพวกนี้พวกโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือมันจะเก็บไฟล์ต่างๆไว้เยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยสวัสดีตอนเช้าสติกเกอร์นู่นนี่นั่นนู่นรูปต่างๆนะครับ ใน Line ก็ลบแล้วก็ ลงใหม่นะครับ เรียกคืนพื้นที่กลับมาได้เยอะเลยทีเดียว